105นี่เรียกว่าจริงๆอย่างตัวพี่เคยไปตรวจเหมือนกันนะ
ค่ะ
100กว่า
คุณ
ได้100กว่า จริงๆพี่เขาน้อยกว่าผมอีกนะ
ใช
ครับ
่
จริงๆเรียกว่า เหมือนปกติเลย
ครับ
นะครับ ถ้าปกติขนาดนี้ รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย แข็งแรงเหมือนเดิมยังหรือยัง
กลับคืนมาประมาณ 85% ถึง 90%
งั้นแสดงว่าสามารถที่จะไม่เหนื่อยง่ายแล้ว
เออ อืม
ก็วันนี้ก็ผมก็ไปทำงานมาเพิ่งกลับมาตรวจอาคาร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ไม่เหนื่อยง่าย
แล้วก็มาทำงานต่อกับเราเนี่ย
ครับ
ถูก ไม่
ครับ
ดูไม่มีความเพลียเลย
ครับผม
ยังดูมี ความแข็งแรงอยู่
ใช่ แล้วเรื่องปัสสาวะก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าปัสสาวะดีขึ้น
อืม
ก็ไม่เพลียแล้ว
ครับผม
เพราะนอนเต็มอิ่ม
ใช่ครับ
ครับผม ผมอยากให้คุณชัยยะสรุปนิดนึงว่า ในขณะที่ตอนเป็นเบาหวานนะครับ
ครับ ครับผม
เราดูแลตัวเองยังไงแล้วก็ทานยา อะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ทานยาตามที่คุณหมอให้มานะฮะ
ครับ
ของผมก็คือหมอให้มาแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับยาเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะกลับไปปรึกษากับหมออีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ผมก็จะทานอาหารเสริมอยู่
อืม
ก็จะเป็นอาหารเสริมตัวที่ว่า
อะไรบ้าง
เป็นอัลฟ่าไลโปอิกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ว่าเพิ่มออกซิเจนให้อีกทีหนึ่ง
เอาไป อาหารเสริมออกซิเจน
ครับผม
เอ๊ะเราเคยไปทานเหมือนกันนะ
อ๋อ
ที่แบบว่าต้องหยดใส่น้ำอะไรนะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเขากินคือ พี่กินมียาคุณหมอ
ก็ ใช่ครับ
มี อาหารเสริมออกซิเจน
ครับผม
แล้วก็จะมีอัลฟาอะไรไปอีกเนี่ย
ครับผม
ที่กินร่วมกัน
ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
เขาทราบไหมคะว่าเราทานอาหารเสริมควบคู่ไปด้วย
อืม
อ๋อไม่ได้บอกเขาแต่บางทีพกติดกับยา ไอ้ถุงยา ไปเขาก็มาดูดูอยู่
ครับ
แต่เขาก็
ก็แอบ
ครับผม
ไม่ได้ห้ามอะไรใช่ไหมคะ
แต่ก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็
ครับ
ก็โอเค
บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรก็กินไปได้ก็ไม่มี
ครับ จร ถ้าคือหมายความว่าจะต้องทานแบบนี้ตลอดไป ด้วย
หรือเปล่า
ตอนนี้หมอก็ลดยาความดันลง เหลือครึ่งเม็ด
ครับ
ครับผม
ทุกอย่างก็ลดลงหมด
จริงๆแล้ว เรากำลังหาวิธีทำให้ไม่ต้องทานยาเยอะ
ใช่
นั่นเอง
เพราะไม่งั้นคนเป็นโรคเบาหวานถ้าทานยาเข้าไปเยอะๆจะเป็นไตวาย
ครับผม
ครับ
อ่าใช่ครับ
กลัวเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ก็กลัวพอสมควรก็ถึงต้องมาหาอาหารเสริม
ครับ เหมือนเครื่องมือช่วยนะ
ครับ
เออ
ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆจะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพี่ว่าความรู้สึกหนึ่งที่มันหายไปเลยก็คืออาหารที่มันอร่อย
เออใช่ความรู้สึกอยากกินมันก็ต้อง
ใช่ไหม
เก็บกดเอาไว้
เป็นอย่างนั้นไหม ตอนเป็นเบาหวานเนี่ย
เป็นครับ เป็นครับ
คือมันเซ็งนะ
ฮะ
แล้วตอนนี้โอเคดีขึ้นไหมคะสภาพจิตใจค่ะอะไร
ครับ ได้กินของอร่อยอร่อยมากขึ้นไหม
ก็ มากขึ้นนิดนึง ครับผม
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ หลังจากนี้คิดว่าจะดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็คงจะดูแลคู่กับอาหารเสริมของผมไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
จนกว่าว่าผลออกมาที่มันจะคงที่จริงๆแล้วก็
ครับ
อยู่ด้วยว่าก็ต้อง ลองทายเอาดูว่า
อืม
มันจะประมาณว่า กี่วันต่อเม็ด
ครับ
แล้วก็จะต้องทดลองตัวเองนะฮะ
อืม
ดูว่ามันกี่วันต่อเม็ดต้องทายเอาออกมาให้ได้
อ๋อ
สำหรับตัวผม
คือพยายามวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
รู้ไหมครับน้องวิเนี่ยแหละวิศวกรของแท้
สุดยอด
เพราะว่า วิศวกรก่อนทำอะไรต้องวางแผนก่อน
ใช
แล้วก็
่
มีตรวจผลด้วย
ใช่
นะครับว่ามันได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า
ใช่
แล้ววันนี้คุณผู้ชมก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ คนที่เป็นโรคเบาหวานไปเยอะนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่า เมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะต้องรักษายังไงเนาะ
ใช่เริ่มตั้งแต่การสังเกตตัวเองก่อนนะคะว่าเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วก็วิธีการดูแลตัวเอง แล้วก็วิธีการรักษา
ครับ
ค่ะ
จริงๆรายการของเรานะครับก็ นำเสนอวิธีการดูแลโรคเบาหวานไปหลายวิธีนะ
ใช่ค่ะ
อัลฟ่าไลโปอิกแอซิดเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่ง
เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่สามารถช่วยได้
ครับผม แนะนำโดยพี่ชัยยานี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับน้องวิครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัยยะมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้พี่หายวันหายคืนนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้
ครับผม
แล้วก็
น้ำตาลดลงเรื่อย
ขอมีแรงไปกินของอร่อยๆด้วย
ครับผมครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ๆค่ะ
อัลฟ่าไลโปอิกนั้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ในจำนวนนับร้อยของสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะหาสารต้านอนุมูลอิสระสักชนิดมาทาน แนะนำว่า ลองศึกษาปัญหาสุขภาพของตัวเองก่อนนะครับ จะได้รู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วค่อยหาสารต้านอนุมูลอิสระสักชนิด ที่เหมาะกับโรคที่คุณผู้ชมเป็น จะได้ไม่ต้องเสียเวลาและเสียเงินโดยไม่จำเป็นครับ น้องวิครับและแล้วปัญหาความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคเบาหวานความดันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
มีทางออกแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่โรคแค่นี้นะคะที่พี่นัทบอกนะคะ
ครับ
รวมไปถึงโรคไตวายนะคะโรค ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่เป็นโรคที่เกิดณปัจจุบันนี้นะคะเกิดจากความเสื่อมของร่างกายทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ครับผม แล้วเราก็แก้ปัญหาโรคพวกนี้ด้วยอัลฟ่าไลโปอิกแอซิดได้เหมือนกันนะน้องวิ
ใช่ค่ะเพราะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ตัวล่าสุด
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ตัวสุดท้ายค่ะพี่นัทเพราะว่าวิทยาการในการสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะคะมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ จริงครับ
เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีข้อมูลอัปเดตอะไรขึ้นมานะคะเราก็จะ
ครับ
นำข้อมูลนั้นมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณผู้ชม มีข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับสามารถอัปเดตมาให้เราได้ด้วยครับ
ค่ะ
โพสต์ข้อมูลที่คุณผู้ชมอยากจะรู้นะครับแล้วก็ ข้อมูลอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยโพสต์เข้ามาที่ Facebook เลยครับ
ค่ะแล้วเราก็จะหาคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ
จริงครับ
แล้ววันนี้นะคะก่อนจากกันไปขอฝากหนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม 1และเล่ม2
ครับ ครับหาซื้อได้ที่
ค่ะ
C1 Book ทุกสาขาเช่นเคยครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ
อืม
บรรยากาศสวยๆนะคะร้านอาหารดีๆนะคะก็ที่ร้านอาหารอาจารย์มาริกาค่ะบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆนี่ก็มาได้ที่นี่เลย
แบบ นี้ ครับ
ค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพี่นัท
เดี๋ยวติดตามชมตอนท้ายรายการได้เลยครับ
ค่ะไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นัทคะถ้าเราพูดถึงเรื่องการล้างพิษเนี่ย
ครับ
พูดกันหลายครั้งแล้ว
ใช่
แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราก็พูดในเรื่องของการเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการล้างพิษหรือว่าการดีท็อกซ์เนี่ยแบบเจาะลึกเลยครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยวิถีชีวิตของคนเราเนี่ยนะรีบเร่งต่างๆมากมายการกินอาหารก็รีบเร่งมลภาวะอากาศที่เจอทั้งฝุ่นทั้งละอองทั้งควันพิษก็ไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ครับ
บางทีอาหารที่กินแล้วมันก็ไม่ย่อย มันก็เกิดของเสีย
ค่ะ
มากมายในกระแสเลือดเรา
อืม
เลือดเสียเน่าเน่าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทั้งเซลล์ทั้งอวัยวะต่างๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาหมดเลย
ครับ
คนที่มีปัญหาไวรัสตับอักเสบตับเราไม่สามารถขับของเสีย เราก็จะรู้สึกว่า อ่อนแอไม่มีเรี่ยวมีแรง ถ้าเราล้างพิษ
ครับ
ได้ที่ระดับเซลล์มันก็จะเป็นการฟื้นฟูแก้ไขที่ต้นเหตุสารอาหารที่เข้ามาก็จะมาทำอันตรายกับเราไม่ได้
โอเค ครับ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น